สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น เรื่องของการสร้างการฝันถึงอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ การทำงานมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะ หรือว่าชีพจรลงเท้าอาจจะต้องเดินทางสักนิดนึงนะคะ ถึงจะถูกโฉลก ไม่เหมาะกับงานนั่งโต๊ะนะคะ หรือว่าอยู่แต่เฉพาะในออฟฟิศนะคะ มีเกณฑ์เดินสายพบปะสังสรรค์ พบปะเพื่อพูดคุย บางรายเกี่ยวกับการคิดเปลี่ยนแปลงงาน มองหางานใหม่ หรือเรื่องของธุรกิจนะคะ มีเกณฑ์ได้เจรจากับหุ้นส่วนหน้าใหม่ ทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ดีเรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีเงินเข้าออกจำนวนมากนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการต้องหมุนต้องกินต้องใช้หรือค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ถือว่ายังไม่ติดลบนะคะ สามารถบริหารจัดการได้ดี สุขภาพนะคะ อาจจะมีเจ็บป่วยโรคเก่ากำเริบ หรือการใช้ร่างกายเต็มที่นะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นต้องทานอาหารบำรุงดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะคนโสดสัปดาห์นี้ที่ไม่มีคู่ก็มีเกณฑ์พบรักใหม่ หรือมีข่าวดี เกิดขึ้นจากการเดินทาง พบรัก หรือความรักเก่านะคะ ก็ยังนึกถึงกันอยู่ มีโอกาสรีเทิร์นได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ไหนที่ไม่ไหวจริงๆ อาจจะมีเกณฑ์พูดจาเคลียร์ เลิกลานะคะ หรือว่ามีการพักในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคู่ก็เกี่ยวกับเรื่องปาร์ตี้นะคะ สังสรรค์มีเกณฑ์ได้กินดื่มหรือว่าใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ